สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูมาชม ไอ้หนุ่มซามูไรเหมือนเดิมครับ จัดเต็มกับตัวท็อป คันที่หกของเมืองไทยนะครับ Komatsu PC หนึ่งร้อยสามสิบรุ่น สิบ เอ็ม โอ งานชั่วโมงครับ เปิดบ่อเก่าโยนดิน ถอยดินขึ้นไปนู่นครับ เพื่อไปทำ ระดับให้สูงขึ้น แล้วก็ ปลูกมันครับ อ๋อ แกอุ้มให้ดู ห้าฟันครับเมื่อกี้ ศูนย์จุดหกสาม ลูกบาศก์เมตร โอ้ <laughs> ฟาดจริงๆครับ สิบสามตันครึ่ง เออ <laughs> จัดเต็มจริงครับ ไม่รู้จะบรรยายยังไงดูเอาเองพี่น้องคนขับ ระดับมือพระการครับ พันลบ สิบเอ็ดนิ้วเอ้ย
คุณมารถอะไร แล้วเอาน้ำมันมามาไหม เติมสักถังหน่อยว่าเผื่อเอารถมาเปลี่ยน
อ่ะ อยากได้เชื้อเพลิงครับ ตี เอามาจากกันลอนบ้า เดี๋ยวจะเติมเชื้อเพลิงนะครับ อ๋อ ตากับยายหนีเลยครับ ย่านย่านย่าน เอา ลุยต่อพี่น้อง เติมเชื้อเพลิง จัดการต่อ งานชั่วโมง อ๋อ เวลาเร่งนี่มีควันนิดๆ ที่จริงรถขุดนะครับพี่น้อง จะต้องดูเรื่องเชื้อเพลิงให้ดี ให้เขากินเชื้อเพลิงสะอาดสะอาดนะครับปั๊มที่มาตรฐาน อันนี้ถือว่าเรื่องสำคัญ นะครับ ก็ ต้องใช้ปั๊มที่มาตรฐาน เพราะว่าหัวฉีดนั้นเป็น เมื่อกี้ขึ้นไปดูน่าจะ จริงแล้วเป็น common rail นะพี่น้อง นะครับ ฉีด common rail แต่เอ๊ะทำไมเขาเขียน direct อ่ะผมจะสอบถามไปทาง Komatsu นะครับ ตกลงเครื่อง เอส เอ เอ ซี ดี เก้าห้า แอล อี ขีดห้าเนี่ยมันเป็น Common Rail หรือ Direct นะครับ เพราะว่าใน แคตตาล็อก หรือว่าในคู่มือ นะครับ เขียนว่า Direct ผมก็งงเหมือนกันอ่ะ เขียนผิดกันหมดครับทุกค่าย เขียนแต่ Direct นะครับแต่เครื่องนั้น Common Rail จัก หยังเป็นหยัง ก็ แล้วแต่เขา <laughs> งานชั่วโมงก็ งานคอยดิน บูมอาร์มก็เบียดเบียดสองร้อยแล้วครับ คน คนขับนี่ต้องเจอกับ บักลามักจกครับ สะใจแน่ โยนอย่างเดียว เครื่องยนต์น่าจะตัวเดียวกับ พี ซี เจ็ดสิบ นะครับ แต่ว่ามีเทอร์โบ หรือว่าร้อยสามขีดแปด เออ ยอมยอมยอม <laughs> แกจัดหนักจริงๆครับ ศูนย์จุดหกสาม ลูกบาศก์เมตร ก็อุ้มประมาณตันแหละครับ แต่ง slope ไปในตัวเลย สามร้อยหกสิบ องศาครับ โอ้พี่น้องไม่ไหว แบตเตอรี่หมดครับ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้จะทำยังไงเอ่ย แบตเตอรี่หมดพี่น้อง เดี๋ยวต้องไปชาร์จก่อน เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง จบด้วย Komatsu พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ รุ่น สิบ เอ็ม โอ เก้าสิบสามจุดห้า แรงม้า สองพันสองร้อย รอบต่อนาที สิบสามตันครึ่งนะครับ มีระบบ คอมแท็ก จี พี เอส นะครับ ซึ่งสามารถเช็ครถได้ว่าอยู่ที่ไหนทำงานที่ไหน หรือว่าชั่วโมงบินอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เช็คได้หมด เครื่องยนต์ก็ เอส เอ เอ ซี ดี เก้าห้า แอล อี ห้า ครับ แบตเตอรี่หมด เดี๋ยวกลับไปชาร์จก่อนครับ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเช้าใช้งานเยอะไปหน่อย สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck สนใจ Komatsu ก็ติดต่อได้ครับ บางกอก Komatsu เซล เอ็ม โอ รุ่น สิบ นี่ก็ ร้อยสาม สามล้านต้นๆครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ <laughs>